เห็นพิงอยู่ที่ เห็นพิง
ก็งง
เนี่ยแต่แต่หลักทรัพย์ไม่ไม่ดีเห็นไหมมือขวามือขวาเนี่ย ตรงตำแหน่งหลักทรัพย์เสียหมด คือเส้นชีวิตมันแผ่ว แล้วก็เส้นสมองตรง ฝั่งนี้มีเส้นวาสนาบ้างไหมเนี่ยมือขวาเนี่ย
ก็มีขึ้น
มีขึ้นอยู่นะ
ครับ
คือ
กล้องเขาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อ่า เส้นเส้นนี้ใช่ไหมเส้นวาสนาเส้นนี้ใช่ไหม
ครับครับ
มาถึงไหมสวยไหม
ครับถึงครับ
โอเคถ้าเส้นวาสนาอันนี้มันเชื่อมกับอะไรไหม
เรื่องเส้นชีวิตเลย
อ๋อถ้าเส้นเชื่อมชีวิตก็วาสนาสร้างชีวิตเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยเนี่ยก็สำเร็จแต่ทีนี้ต้องหลักทรัพย์ช่วงนี้ไปลงทุนทำอะไรเปล่าล่ะ
แล้วก็มี
ดูมันเหมือนจะเครียดๆอยู่นะสีไม่ค่อยแจ่มใส ให้เส้นนี้สวยๆเมื่อไหร่คุณถึงจะสร้างทรัพย์ได้
ครับ
ตอนนี้ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ให้ให้ให้รอบคอบนะอย่าเพิ่งลงตอนนี้อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ก็ติดดอย นี่ติดดอยครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สี่สิบเก้า
สิบเก้านะสิบเก้าก็อยู่ตรงตำแหน่งเนินเสา เนินเสา คือตำแหน่งเนินเสานี่คืออย่างนี้ถ้าคุณทำอะไรแล้วแต่เมื่อตอนอายุสี่สิบหกเนี่ย ให้ดูจากอายุสี่สิบหกนะ คนที่จะประสบผลสำเร็จตอนอายุสี่สิบเก้าเนี่ย ถ้าคุณทำตั้งแต่ตอนสี่สิบหกอ่ะ
มันจะต่อเนื่อง
มันจะต่อเนื่องคืออย่างนี้อันนี้ผมบอกเทคนิคนิดนึงอันนี้ยังไม่เคยบอกใครเดี๋ยวบอกให้ <laughs> อ่าเดี๋ยวเอามือสวยๆนะมือนี้ไม่สวย อืม เอามือสวยๆนะ
นี่มือลูกสาว
ตะเกียตะเกียที่ที่เราที่เราพูดถึงว่าเนินในมือ เวลาดูให้ดูอย่างนี้นะ นะครับ นิ้วข้างบนสี่นิ้วนี้มีความหมายอย่างนี้นะ ตรงตำแหน่งเนินเนี่ยที่เราคุยกันอยู่เสมอๆเนี่ย เนินพุธ เนินอาทิตย์ เนินเสาร์เนินพฤหัส คนที่จะทำอะไรให้สำเร็จเมื่อตอนอายุสี่สิบเก้าเนี่ย นับจากตอนนี้สี่สิบหกที่เราทำนะสี่สิบหก สิบ สิบเจ็ด สิบแปด นะสี่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ถ้าเนินหลักถ้าเส้นชีวิตสวย มีเนินหลักทรัพย์ ดี คุณลงทุนคุณทำเมื่ออายุสี่สิบหกความสำเร็จจะเกิดขึ้นสี่สิบเก้าเพราะสี่สิบเก้าคือเนินเสาเนินเสานี่คือหลักทรัพย์ อ่าปลายทางคือเนินเสา แต่ของคุณดูจะยากหน่อยเพราะว่า <laughs> เนินหลักทรัพย์
ครับ
ไม่สวย
ทำอะไรก็ติดดอย
เนินหลักทรัพย์ไม่สวยแต่มีข้อดีคือมีเส้นวาสนาที่เกิดอยู่ตรงตำแหน่งนั้นน่ะขึ้นมาถึงเนินเสาได้ก็แสดงว่ามีโอกาสเพราะฉะนั้นทำให้รอบคอบได้แต่ว่ามันอาจจะเสียตั้งแต่ตอนลงทุนครั้งแรกแล้วมันก็เลยไม่ไม่สำเร็จเท่าไหร่ ทีนี้ พอมาขยับมาทางนี้คือเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์ อายุเริ่มต้นอายุความสำเร็จของเนินอาทิตย์คือน้อยสุดคือยี่สิบสี่ใช่ไหม อันนี้คือยี่สิบเอ็ด งั้นคนที่จะทำอะไรให้สำเร็จตอนอายุยี่สิบสี่ก็ถอยไปสามปี ก็คือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เริ่มแต่ยี่สิบสองนะ คนยี่สิบสองเนี่ยถ้าเรียนไม่จบเนี่ย โอกาสที่จะไปประสบผลสำเร็จตอนอายุยี่สิบสี่ก็ยากแล้ว เห็นไหมมันจะถูกบังคับอยู่ อายุยี่สิบสองนี่คืออยู่ในเนปจูนเนี่ยการเริ่มต้นขับตัวเองขึ้นไปให้ถึงอายุยี่สิบสี่ ถ้าคุณเรียนต่อก็คือจบปริญญาโท อย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่เรียนต่อได้คุณทำงานมาถึงตอนนี้คุณก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นเป็นของตัวเองได้เป็นตำแหน่งเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นความสำเร็จ เนี่ย งั้นยี่ตรงตำแหน่งนี้ รอบที่สองก็คือ อันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไปเท่าไหร่ สามแปดเนาะ อันนี้สามสิบห้า อ่ะงั้นคนที่จะทำอะไรให้สะให้สำเร็จตอนอายุสามสิบแปดก็คือตอนอายุถอยมาสามปีก็คือสามสิบหก สามสิบหกนี่คุณต้องเริ่มละ คือความสำเร็จสองเนินนี้จะคล้ายกันแต่ไม่เหมือน คล้ายกันก็คือว่าความสำเร็จมันจะในเชิงของทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียง อาทิตย์จะออกเป็นแนวชื่อเสียงผสมเข้ามาความสำเร็จในเชิงของคุณภาพ เช่นได้เงินและได้ตำแหน่งด้วย แต่เนินเสาเนี่ยจะออกไปทาง ทรัพย์สินเป็นหลัก นะออกไปทางอสังหาเป็นหลัก ออกไปแนวความเชื่อความคิดด้วย เนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยคือถ้าช่วงก่อนอายุสามสิบห้านี่ถอยมาสามปีเท่าไหร่ สามสิบสองเนี่ย ช่วงสามสิบสองนี่คุณต้องทำอะไรบางอย่างละ ลงทุนหรือทำอะไรขึ้นมาขับมาเรื่อยๆถึงสามสิบห้าถ้าเส้นวาสนามาถึงเนินเสาดีสามห้าสำเร็จ อย่างเงี้ย ถ้าดูเป็นเดือนล่ะ เหมือนเขามาถามว่า หนูจะสอบหนูสอบแล้วแหละเขาจะมาประกาศผล อ่า สมมติว่ามันมาตรงช่วงพอดีเดือนอาทิตย์ใช่ไหม ให้ถอยไปนิดนึงว่าถอยไปสามเดือนอันนี้เดือนเดือนที่สามเดือนที่สองเดือนที่หนึ่ง สมมุติว่าเขามาถามเราตอนนี้เดือนไหนตอนนี้เดือน กุมภาเนาะ กุมภา
วันนี้เรื่อง
อามีนา <laughs> มีนาอันนี้ก็กุมภามกราถามว่าเดือนมกรา ได้ได้ทำอะไรแล้วยังเหมือนคนมาบอกว่า หนูวิ่งเต้นหนูทำค้าขายเนี่ยเดือนภายในเดือนมีนาเนี่ยจะได้จะได้อ่า ซื้อขายได้หรือเปล่า หรือซื้อขายกันแล้วเดือนนี้จะจะได้เงินก้อนใหญ่ไหมอย่างเงี้ยถ้าเดือนอาทิตย์ก็ดีเส้นอาทิตย์ก็ดีถอยไปนิดนึง ว่าตอนเดือนมกราเนี่ย คุณได้ทำอะไรกับมันแล้วยัง ถ้าคุณทำตั้งแต่เดือนมกรานะมันจะขับขึ้นมาส่ง สอบเดือนมกรามาประกาศผลเดือนมีนา เดือนอาทิตย์ดีเส้นอาทิตย์ดี เดือนเนปจูนสวย ได้ อ่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ ในรุ่นนี้ยังไม่ได้บอกแต่ว่ามันมีคลิปประกอบอยู่แล้วล่ะเรื่องต่างๆคือเรื่องวิธีดูเนินดูประกอบกันสามเนินอ่ะ เวลาดูลายมืออ่ะดูประกอบกันสามเนิน เอาซะหน่อยเนาะ ให้ดูประกอบกันสามเนินนะตะกี้ผมพูดถึงว่า เดี๋ยวเอามือที่คุณสมณีให้มาดีกว่า อยู่ในนี้ไหม โอเค มันมีจุดมันมีดำๆอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรนะเอาพอเข้าใจ สมมุติว่าคุณดู อย่างตะเกียเราดูเนินพุธ เขามาถามว่าอ่ะสมมติว่าเดือนนี้เป็น นี่มีนาเนาะเดือนปัจจุบันอันนี้เดือน กุมภาเดือนที่ผ่านมา เวลาดูลายมือเนี่ยให้ดูอย่างนี้สมมติว่าเดือนที่หนึ่ง เดือนมกราให้ดูอย่างนี้นะให้ดูประกอบกับเดือน เนินตรงนี้เนินคู่ตรงนี้ พยากรณ์เดือนมกรา ให้ดูหนึ่ง สอง สาม ความหมายคืออย่างนี้ สมมติว่าเข้ามาอ่าเดือนมกราอิทธิพลที่เกี่ยวข้องก็คือมันจะมีอยู่สามเนินที่เกี่ยวกันไม่ใช่ดูเฉพาะในเนินอย่างเดียวนะมันจะดูเนินประกอบ ดูดูพร้อมกันสามเนิน พอมาดูเดือน เดือนกุมภา เดือนกุมภาพอมาดูเดือนกุมภา ก็ดูสามเนินประกอบ คือหลักคืออย่างนี้ให้เอาเนินตัวเขาเองเข้ามาด้านนี้หนึ่งเนินแล้วก็เหนือขึ้นไปหนึ่งเนิน พอมาถึงเดือนที่สามล่ะ พอมาถึงเดือนที่สามสมมติว่า อ่ามาดูเดือน เดือนนี้หมายว่าเดือนจรก็อยู่เดือนเดือนนี้ อ่ะมันสุดแล้วจะไปไหน ก็ดูประกอบกันมาทั้งข้างหนึ่งแล้วก็มาด้านล่างหนึ่ง อ่ะตอนนี้พอเข้าใจคืออย่างนี้สมมุติอ่าสมมุติสมมุติ มีเส้นพุทธวิ่งขึ้นมา อย่างนี้ ไม่ขาดเลย ตอนนี้เขามาถามว่า เดือนนี้จะซื้อที่ จะขายที่แปลงใหญ่ จะได้ไหม ถ้าเราเห็นเส้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเดือนที่เราพยากรณ์อยู่เดือนนี้พอดี ให้เราดูสามเนินประกอบก็คือหนึ่งดูเนินอังคารสูงเนินอังคารสูงเนี่ยแนวก็ดีแล้วเพราะว่ามีเส้นอันนี้มาเฉียวๆอยู่ถ้าเนินอาทิตย์ดีมีเส้นอาทิตย์สวยๆฟันธงว่าได้ ฟันธงว่าสำเร็จอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้ดูสามเนินประกอบกันนะไม่ใช่ว่าดูเฉพาะเนินพุธอย่างเดียว อ่ะโอเคนะทีนี้ถ้าแถวที่สองล่ะ แถวที่สอง ดูเนินแถวที่สองใต้เนินอาทิตย์จะลืมนะใต้เนินอาทิตย์เราเอาเอาเป้าหมายที่เนินอาทิตย์เป็นหลักไว้ ถ้าดูเนินแรก ก็ให้เอา เนินนี้กับเนินข้างบนหนึ่งเนิน แล้วก็ผสมเนินด้านข้างอีกหนึ่งเนิน ประเด็นถัดไป ก็เหมือนกันเอาเดือนนี้ หนึ่งเนิน ตัวของเขาเองนะ แล้วขึ้นไปบนหนึ่งเนิน แล้วก็มาด้านนอกอีกหนึ่งเนิน แล้วประเด็นที่สามล่ะ เดือนที่อยู่เนินอาทิตย์เอง ก็ดูเนินอาทิตย์ ถอยมาด้านนี้ แล้วก็ดูด้านล่างอีกหนึ่งเนิน ความหมายคืออย่างนี้นะอ้าวผมอธิบายฟังเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อความเข้าใจง่ายขึ้น สมมติว่าคนนี้มีเส้นอาทิตย์ลากขึ้นมาสวยๆอย่างนี้ เส้นพุธก็สวยด้วย ก็ถามว่าเดือนนี้ จะเลื่อนตำแหน่ง ได้ไหม เราก็ดูว่าโอ้โห เส้นอาทิตย์ขับขึ้นมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเลย เส้นพุธก็สวยด้วย ตอบว่าได้ ทำไมต้องดูสามเนินประกอบกันเอาละทีนี้ แล้วฝั่งโน้นเราเป็นยังไง แยกฝั่งกันแล้วนะ เมื่อกี้เราคุยถึงฝั่งนี้มาหมดแล้วนะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะผมทวนฝั่งนี้ก่อนนะ เนินด้านนอกเข้ามาข้างใน อ่าดูคู่ประกอบกับเนินในเนินในดูคู่ประกอบกับเนินนอก แล้ว ขึ้นไปข้างบนหนึ่งเนิน นะครับคือสมมติว่าเนินเดือนหนึ่งเนี้ยให้ดูเนินนี้ผสมกับเนินนี้ แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งเนิน นอกมาคู่กับใน ไอ้ส่วนเนินในฝั่งเนี้ย เนินใต้เนินอาทิตย์เอาให้ดูคู่กับทางแถวเนินพุธทีนี้ ถ้าฝั่งนี้ล่ะอ่าฝั่งนี้ให้เราขีดเส้นแบ่งอย่างนี้เลยนะครับ ให้หลักเดียวกัน แต่ว่า ถ้าเราดูเนินศุกร์ อ่าทำความเข้าใจนะถ้าเราดูเนินศุกร์ เราก็ต้องดูเนินศุกร์คู่กับเนินข้างในหนึ่งเนิน แล้วก็เนินข้างบนหนึ่งเนิน โอเค ถ้าเราดู เนินถัดขึ้นมา ดูเนินอังคาร ก็ดูกับเนินพุธเอ้ยดูกับเนินพฤหัสแล้วก็ดูกับเนินกลางมือ เนี่ยมันก็บอกว่าพอมาถึงเดือนนี้ปุ๊บสมมติว่าคนเนี้ย จะเดินทางแล้วมีเส้นอุบัติเหตุตัดของขวางอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันตัดยาวจนมาถึงเนินอังคารเนี่ยมันก็มีผลมากกว่า นะก็ต้องระวังมากขึ้น อ่ะถ้าขึ้นมาถึงเนินพฤหัสดูยังไง ดูเนินพฤหัสดูคู่กับเนินอังคารต่ำกับเนินเสาร์ นะเป็นอย่างนี้เสมอนะ สังเกตไหมตะกี้ถ้าเราดูเนินอาทิตย์เราจะดูคู่กับเนินพุธแต่เนินเสาร์ดูคู่กับเนินพฤหัส แบ่งกันครึ่งหนึ่งนะแบ่งกันครึ่งตรงนี้ ทีนี้พอดูเนินด้านในคำว่าด้านในก็คือใต้ใต้แนวเสานะ ใต้แนวเสาเนี่ยให้ดู มาคู่กับ ฝั่งฝั่งแนวพฤหัส ดูเนินเสา ก็ให้ดูเนินเสาคู่กับเนินพฤหัส แล้วก็แถมมาเนินด้านล่างอีกหนึ่งเนิน นะครับ ถ้าดูเนินพฤหัสเอ้ยถ้าดูเนินลาภอังคารต่ำล่ะ ลาภกลางมือก็ดูลาภกลางมือ คู่กับ นี่แล้วก็ถอยลงมาอีกหนึ่งเนิน โอเคนะใครมีคำถามบ้างตรงนี้ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลดูไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ อ่ะโอเคเดี๋ยวเบรกแป๊บนึง